ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้ำนะคะในช่อง V V ว้าวนะคะ <laughs> ว้าว โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชี่บันนะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่หน้าบันหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราลองบีบดู นะคะบีบ สโลว์มากนะคะสำหรับพี่นะคะ กลิ่นก็เหมือนขนมปังนะ แต่ถ้ามองข้างหลังนี้นะ จะเหมือนไอ้ ป๊อกป๊อกอะ ที่มันเป็นป๊อกป๊อกอะไรประมาณนั้นอะนะที่มันจะมีอยู่นะคะ อันนี้นะคะซื้อมาในราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งอีก ห้าสิบ บาทนะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็เม้นบอกที่ใต้คลิปนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากได้แบบไหนหรือว่าอยากให้น้ำรีวิวแบบไหนนะคะ ก็บอกมาได้ที่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะ บ๊ายบาย